โอ้
โอ้
โหสวยว่ะ
ใหญ่ว่ะ
โอ้ยทำได้ไงอ่ะ
ไม่มีคนเลยอ่ะ
ไปเขาห้ามเสียงดัง
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปไหว้พระเดี๋ยวโอ้โหพระใหญ่ด้วยดิ
โอ้
โอ้โหไหว้ โหเป็นไงเมื่อกี้
นะ
เราได้แบบซึมซับวัฒนธรรมแบบเต็มๆอ่ะ
สุดๆเลย ขออีกทีนึงนะ ถ้าคล้ายๆคนติดยามากกว่าพี่แต่ผมเนี่ยนั่นกับพี่ผมอยู่กรุงเทพแล้วพอผมมา อยู่เนี่ย ผมไม่เคยทำเทียนมาก่อนจะไปหาโอกาสทำเทียนที่ไหนที่กรุงเทพ
โอ้ยว่าแต่คุณเลยผมก็ไม่เคยอ่ะ
จริงคือแบบรู้สึกว่าอยากจะเกิดมาเป็นคนอุดรเลยแบบ
อุบ
ลืม
ล
อุบลเนี่ย
โห เกาเหลืองเหมือนกัน
เงาเรื่องของการสมองเนี่ย
แต่ผมเนี่ยรวบรวมข้อมูลมาแล้วฮะ
รวบรวมเอาเวลาไหนไปรวบรวมวะพี่
ก็โม้ไปจริงๆไม่มีอะไรอยากจะพูดให้ดูสึกว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้มีแบบ
มีสมอง
ให้ดูคุณผู้ชมดูปุ๊บเฮ้ยเก่งว่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอ ให้คนมีสมองโม้เลยฮะ
เคยดีไหมเคยดูพยากรณ์อากาศไหม
โอ้โหเคยดิฮะดูประจำแหละ
ตอนเช้าเขาจะบอกว่าวันนี้พระอาทิตย์ขึ้น ที่อะไรนะ
อภาชใด
ผาชนะใดผาชนะใด
ชนะ พระอาทิตย์ขึ้นเวลาไหนครับ
เช้า
แล้วเวลาเนี้ย
บ่าย
แล้วพี่พูดทำไม
ไม่คือจะบอกว่าไอ้ผาชนะใดเนี่ย สุดตะวันออกนะออกไปเลยมึงออกไปเลย
ออกไปจากวัด
<laughs> ไม่ใช่ อยู่ที่สุดตะวันออกและเป็นที่แรกที่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นในประเทศไทย
ฮะ นานไหม
ฮะ
ที่จำมาเมื่อกี้
นิดนึงรู้จักนี่ไหม3,000 โบก
โหเจ็บอะ ผมไม่เคยโดนถึงขั้น 3,000 โบก2 ทีก็เจ็บแล้ว
ไม่ได้ตบสถานที่เที่ยว
สถานที่เที่ยว
ที่ธรรมชาติ 3,000 โบกรู้จักไหม
ไม่รู้จักเพิ่งรู้จักอะ
เขาบอกว่าเหมือนแกรนด์แคนยอนเลยนะเมืองไทยอ่ะ
ไอ้แกรนด์แคนยอนมัน ใช่ร้านอาหารหรือเปล่า
นั่นมันแกรนด์แคนยอน
อ๋อนั่นมันแกรนด์แคนยอนเหรอ
แต่เรายังไปไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงน้ำท่วมจริงๆไอ้3,000 โบกเนี่ยถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยต้องไปเที่ยวช่วงหน้าหนาวเดี๋ยวหน้าหนาวเราค่อยมาอีกที
แต่ละที่ที่พี่พาไปพูดขึ้นมานี่
อุ้ยเดี๋ยวยังมีอีก ผาแต้มรู้จักไหมผาแต้ม
ผาแต้มผาแต้มก็เคยได้ยินเหมือนกันแต่ผมยังไม่เคยไป <laughs> หัวเราะอะไรวะพี่ ผมเคยไปไง
เดี๋ยวพาไป
<laughs> จริงนะ พี่เต้ผมไม่อยากเชื่อพี่ละแต่ละที่ที่พี่พูดมาเนี่ยเป็นไปไม่ได้สักที่เลยน้ำ <laughs> น้ำก็ท่วม บอกว่าไอ้พระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกสุดนั่นอ่ะ บอกมันต้องตอนเช้านี่ บ่ายแล้วแต่ละที่มันไร้สาระตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องผมหิว
โอ้อิ่มอยู่
ผมหิวไง
อิ่ม
ผมหิว
ไปหาข้าวกินดีกว่าร้านนี้นี่ไม่ธรรมดา
ทำไมไม่ธรรมดา
เปิดมาแล้ว30 กว่าปี
ไม่มีคนกิน ไม่มีคนกินเลย
เกาเรื่องไหมครับ
เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> ไปพัก ผมว่านั่นนรกกินหัวแน่เลย ผมว่าปัญญาอ่อน
เดินสิ
ไหนไหนพี่ร้านไหนที่พี่บอกว่าอร่อยอร่อยอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า
แต่ผมจำได้ที่พี่บอกว่าเปิดมา30 ปี ไม่มีคนเลย <laughs> แล้วจะพาผมมากินทำไมวะ พี่ ร้านอยู่ตรงไหน เอ้าร้านนี้เหรอ พูดดังอ่ะ อ๋อร้านนู้นน่ะเหรอ
เออนู่นนู่นไม่เกี่ยวกัน นี่ต่อนี่เลยถึงแล้ว
นี่แหละ พี่เข้าไปว่าวตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลย
ว้าวนะ
ว่าวบนนะ
โอเค
<laughs>
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะมีอะไรให้รับใช้มั่ง
สวัสดีครับ
คือผมได้ยินมาว่าร้านนี้เปิดมา30 ปีขอบอกว่า <laughs> คนเนี่ย โล่งโจ้งเลย
หมาวัดก็ยังเช้าอยู่ลูกต้องเข้าใจนะตอนเช้าๆเนี่ยใครจะกินส้มตำต้องสายๆหน่อย
อ๋อ ยังเช้าอยู่
ถ้าบอกว่าสายๆนี่หมดเร็วว่างั้นเถอะ
ใช่ต้องรีบกินรีบหมดก่อนประมาณเที่ยงอย่างนี้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อแม่ค้าเหรอคะหรือว่าชื่อร้าน
เอาทั้งสองอย่างแล้วเอาแม่ค้าก่อนแม่ค้าสวย
อ่า แม่ค้าเนี่ยคือยายต่อย
ยายต่อย
ยายต่อย
ยายต่อยถ้าเกิดว่าเอ่ยชื่อยายต่อยส้มตำน้ำโจ๊กเขารู้หมดแหละ
ส้มตำน้ำอะไรนะฮะ
น้ำโจ๊กค่ะโจ๊กต้องต่ำๆด้วยนะ
น้ำจอก
มันคืออย่างครับ
มันคืออย่างฮะ
น้ำโจ๊กคือตาน้ำที่ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำมันไหลนับเป็นศตวรรษมาแล้วยังไม่เหือดแห้งยังมีอยู่
ไหลมา30 ปีแล้วเหรอ
โอ้ไหลชั่วคนมาแล้วยังไหลอยู่หน้าน้ำอ่ะยังไหลอยู่
ตอนนี้ก็ยังไหลอยู่นะ <laughs> เอางี้ดีกว่าฮะมีเมนูอะไรเด็ด ผมขอกินฟรีหน่อยแต่ถ้าเกิดผมจะกินฟรีเนี่ยผมขอเรียกว่า น้องอย่างเงี้ยจะใจอ่อนไหม
อ่า
<laughs> น้องต่อย
ถ้างั้น น้องจัดเต็มให้พี่ก็แล้วกันเลือกเม้นูมาเลย
โอ ย เอาสักประมาณ ไก่ย่างส้มตำเบสิกเลย
สัก 7-8 อย่างถ้าเกิดน้องต่อยเนี่ย
โอเค โอเค
ไม่จัดเลยไหมผมจะหยิบ
นะ
จะจัดเต็มให้เรียบร้อยเลย
อย่างนี้นะ
โอเค
ได้
งั้นผมเอาอันนี้ไปอันนึงไปกินอ่ะ
จ้าคุณพี่เดี๋ยวน้องจัดให้
อ่ะ โอ้ย
พี่ชื่อต่อนะนี่พี่เต้
จ้า จ้าจ้า
น้องทำสุดฝีมือนะ
มา
น้องนี่สุดเลย
<laughs> เสียงเหลือเกิน
รอฉันรอเธออยู่
รอนานเหลือเกินน้องต่อยทำเช้าอ่ะสงสัยสุดฝีมือไง
นั่นไงมาแล้ว
อันนั่นไงมาแล้วแต่ยากว่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับ
นี
ครั่บคุณน้องครับ
เห็นไหมล่ะ
น้อง
ว่าไงลูก
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ลูกเห็นไหมล่ะ <laughs> อันนี้คือ ส้มตำ ลาว
ผมตำลาว
สูตรเด็ดของบ้านเรา
แซ่บหลาย
อุ้ยแสบอีหลีเด้อลองมือที่ล่ะเห็นบ่สิมีโตไปแดกเป็นตอนๆเห็นบ่ล่ะ
อีหลี จ้า ครับผม
อืม
ถ้างั้นก็ไหนๆแล้วก็ เรียกพี่ต่อยยายต่อยมานั่งคุยกับเราก่อน
ว่าไง
น้องต่อยนั่งนี่เลย
ค่
เมื่อก่อนนี่ที่บอกว่าลูกค้าเยอะๆนี่หนุ่มๆนี่ต่อแถวเต็มเลยนะ
ลุมจีบ
หนุ่มๆรุ่นไหนอ่ะ
อ๋อแสดงว่าหลายรุ่นเหมือนก
ก็ หลายรุ่นหลายัรุ่นหลายรุ่น
น
มีหลายรุ่นเพราะว่ายังไงขายของมา30 ปีก็ต้องคงความแซ่บไว้ก่อนละ
ตกลงเราจะคุยเรื่องอาหารหรือจะคุยเรื่องส่วนตัว
เราจะคุยเรื่องอาหารหรือคุยเรื่องแซ่บได้ยินแซ่บแซ่บ
อารมณ์ความแซ่บก็ต้องอาหารที่นี่จะมีหลากหลาย
ครับ
หลากหลายจะเป็นลักษณะอาหารอีสาน
บอกเล่ารถบอกเล่ารถ
อาหารอีสานนี่ก็แบบโอ้สุดยอด
เอางี้ดีกว่าน้องต่อยน้องต่อยถือเดี๋ยวพี่ต่อขอชิมหน่อย
ฮะ โอเค โอเค
ต่อยถ้าเกิดว่าจะแวะเวียนมากินที่เนี่ยมายังไงครับ
ไปละ
มีกี่ร้านอ่ะ
มีกี่ร้านมีกี่ร้าน
ทั้งหมดก็มี4ร้านนะคะ
ถ้าหลักๆเลยร้านไหนที่พี่ต่อยอยู่
ก็ ที่นี่ก็คือที่หลักๆก็จะอยู่ที่วารินนะคะ
วาลินช่วยบอกทางหน่อยว่ายังไงอะไร
ค่ะวารินชำราบ เส้นทางก็คืออยู่ที่หน้าสถานีดับเพลิง
อ่างดับเพลิง
ตรงข้ามกับ รถไฟมันจะมาจอดอยู่ตรงนี้ได้เลย
รถไฟ ฮะและอีก3ที่
อีก3ที่ก็คือค่ะอยู่อุบล
อยู่ในวน ฮะ
หน้าวัดข้างกับวัดแจ้ง
วัด
ค่ะ
อ้าววัดแก้ง
ค่ะและวัดข้างที่2ก็คือตลาดหนองบัว
ตลาดหนองบัว
สาขา4ก็ทางไปตะการ
ทำไมเปิดเยอะจังอ่ะรวย
มีทั้งหมด4 สาขา
ก็
เลย อย่างนี้ก็รวยใช่ไหม
โอ้แล้วงี้เอาเงินไปเก็บไว้ไหนอะพี่
เออ
ที่นี่เขาเก็บใส่ตุ่มไว้ทั้งนั้นแหละ
แล้วนี่ถ้าเกิดเลี้ยงมื้อหนึ่งนี่คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มาจัดเต็มเลย
แล้วที่ตอนแรกเราสั่งกันไว้6-7 อย่าง
อ้าว
เอาไม่มาอย่างเดียว
เออไม่ยังไง
จัดเต็มจัดเต็มหนู
พี่ต่อย
พี่ต่อยน้องต่อย
จ๋าจัดเลยมาตามเลยมามามาลูกมา
น้องต่อย อ๋อไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้
มามามา
ก็โอ้ย
มีอะไรบ้าง
โอเค
โอ้เกินเลยเยอะเลยเยอะเลย
โอ้โห
ที่นี่ก็คือจะเป็นเมนูที่เราคิดค้นขึ้นมาก็คือจะเป็น
ฮะ
ลาบปลาตองหมก ค่ะ
นี่
ใช่ไม้ตัวนี้ค่ะค่ะค่ะตัวนี้
เอานี่
นี่
คือลาบปลาตองหมกและนี่คือไส้กรอกสมุนไพร
ไส้กรอกสมุนไพร
ไส้กรอกสมุนไพรเนี่ยจะมีเครื่องเทศคือให้คือหนึ่งพวกข่าตะไคร้ก็ใส่ให้มันเต็มๆลงไปรสชาติก็โอเค
คือคิดเอง
อันนี้จะเป็นไก่บ้านค่ะไก่บ้านก็เป็นสมุนไพรที่ใช้เครื่องเทศเหมือนกัน
ฮะ
ในลักษณะคือจะมีเครื่องเทศของมีข่ามีตะไคร้ลงไปให้มันกลมกล่อมเหมือนกับรสชาติของภาคอีสานเรา
โอ้โห
อืม
จะเป็นอาหารที่แบบแซ่บๆก็ไม่ลักษณะคือแบบจัดเต็ม
แล้วนี่ อันนี้มันต้มยังครับ
อันนั้นคือต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มแซ่บ
นี่
ค่ะต้มแซ่บกระดูกหมูจะเป็นลักษณะคือจะมีปนหอมกินกับขัวนิด
กระดูกหมู
ครับ
อืม
ๆสำหรับส่วนมากคนอีสานเฮาจะเป็นลักษณะคือจะกินออก
เพชร
จะออกแบบเด็ดๆสิบอสิแบบเปรี้ยวสิมีข้าวคั่วสิมีพริกป่นหลายๆอย่างอ่ะส่วนมาก
โอ้ยพูดมาหลายอย่างอยากกินแล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวลูกค้าก็เริ่มเยอะเดี๋ยวเราปล่อยให้
อยากกินแล้ว
น้องต่อยของเราเนี่ย
เออ
ไปทำให้ลูกค้ากินแล้วเราก็โซยกันดีกว่า
ได้เลย
เอาโอเค
โอเคยังไงแล้วก็แม่ขอตัวโอ้พี่ขอน้อง
พี่น้องเออ
น้องขอตัว
น้องขอตัวก่อนนะ
วันนี้ พี่ขอบคุณน้องมาก
จ้า
พี่ขอบคุณนะ
เลยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
น้องต่อยนะขอบั
คร บ
ขอบคุณค่ะ
คุณครับเดี๋ยวชิมมานะ
จ้า
ถ้าผมเกิดเร็วกว่านี้นะ
เสร็จ
ไม่น่ารอดอ่ะ
อะไรไม่รอด
ผมเนี่ยไม่น่ารอด
ผม โดนทืบ นี่นะฮะ อย่างส้มตำเนี่ย เมนูเด็ดที่นี่เลยขอบอกว่าอร่อยมาก เอาพี่เต้
ฮะ
ไม่กินตะไคร้ของเด็ดอยู่นี่
เดี๋ยวกิน
ทำไมถึงไม่กินอ่ะเป็นคนอีสานไม่กินส้มตำได้ไงวะ
เอาตรงๆนะ กินไม่เป็น
บ้าพี่พูดเป็นเล่น
แต่เกิดแล้ว โอ้ยแม่จับยัดปากนี่อ้วกแตกเลย
พี่นี่ ลืมบ้านเกิดเนี่ย
ไม่ได้ลืม
ลองชิมก่อน
ไม่ได้ลืมแต่แบบเคยที่จะลองแล้วแบบไม่ได้กระแดะหรืออะไรนะแต่แบบได้กลิ่นแล้วมันเวียนหัว
อ่า อ๋อ
เหมือนแบบคนเขากลัวส้มกลัว
ไอพวก
กลัวผัก
กลัวผักคนบ้าอะไรกลัวพวกบรอกโคลี่
ตีนไก่ตีนไก่โอ้
ตีนไก่โอ้
โอ้
เอางี้ดีกว่า
ฮะ เพิ่งชวนคุยจะกินอ่ะ
ก่อนที่มันจะร่วนจากปาก มันหอมเครื่องเทศ อย่างที่น้องเขาว่ามันหอมจริงๆเออ
น้องต่อยเหรอ หลังจากที่ทำเทียนมาแล้วก็เมื่อยตัว
เมื่อยตัวไม่พอร้อนหลัง
เสื้อดำไงกินก็อิ่มก็เริ่มง่วงหาที่พักกันเราเจอที่พักเดี๋ยวถ้าอยากนอนฟรีไปคุยกับเจ้าของไหม
เออ ใช่ เฮ้ย เจ้าของแป๊บนึงขอคุยกับไอ้บ้านนี่ก่อน
เฮ้ยใครวะเฮ้ยมันแลบลิ้นใส่เราเปล่าวะ
เอะอะ ไอ้น่าเกลียดว่ะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเขาถือรอเลย
เฮ้ยเขาชวนกิน
โอ้ยเขาชวนกินเลย
น่าสนใจนี่เขาออกแบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรบูติกเหรอ
คืออะไรวะบูติก
ไม่รู้ไปคุยถามเขาข้างในดีกว่า
เอาไปดิไปดิ
คืออะไรวะบูติก
ตอนนี้ฮะเราอยู่กับเจ้าของโรงแรมแล้วเป็นโรงแรมที่เราเลือกที่จะพักครับอยู่กับพี่เจนครับสวัสดีครับ
พี่เจนสวัสดีครับ พี่เจนฮะ ทำไมถึงตั้งชื่อโรงแรมว่า
เป็นตาฮัก
ชื่อ ทำไมต้องเป็น-ตาฮัก
อยู่อุบลไงคะเราอยากได้ภาษาอีสานที่มันดูเก๋ๆทำยังไงวัยรุ่นถึงจะมาบางทีด้วยความเป็นอีสานคนก็อาจจะแบบวัยรุ่นก็อาจจะไม่ชอบเงี้ยเราก็เลยเลือกคำที่มันทำยังไงให้มันดูภาษา
ไม่ชอบ ดึงดูด
ถ้า
อังกฤษอ่านก็น่ารัก
เห็นที่นี่เขาบอกว่าแต่ละห้องเนี่ยภาพวาดอย่างเงี้ย จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะ
ผมกับตี้ต้องนอนกันกี่คืนฮะถึงจะครบแบบทั้งหมดผมอยากเจอทั้งหมด ลองให้ครบ
ก็ 2 เดือนครึ่ง
2 เดือนครึ่งโอ้โห
โอ้โห 2 เดือนทั้งนี้ที่นี่มีทั้งหมดกี่ห้องฮะ
ก็79ห้องค่ะ
79 ห้องก็ประมาณ2 เดือนก็อยู่ที่นี่ก็ได้เมียที่อุบลเลยและที่สำคัญ
อืม มีอะไรที่สำคัญ
ผู้บริหารสวยด้วย
ถูกต้องเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
ตามตรงนี้แหละ
งั้นคืนนี้พักฟรีนะ
ตอนนี้แหละ
โอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ขอบคุณมากครับผมขออนุญาตพี่เจนนะฮะ พาผมสองคนไปเลือกดูห้อง
ไปเลยดีกว่าพี่
โอเค
มาครับ
ครับผม
เชิญค่ะ
โหต่อ
สวยหรือไง
เออดิ ผมจะพาไปดูโอ้ใช่เลยอ่ะ
ลองดูครับ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดครับสวยจะตายพี่เจนพี่เจนกลัวทำไมเนี่ย
เออ ดูสิเขาหันหลังให้เขาจะให้เรานวดให้หรือเปล่าก็ไม่รู้
นะ
แต่ลูกค้าก็
ขนาดนั้น
เลือกที่จะพักห้องนี้เยอะนะคะคือเขาดูรูปแล้วเขาก็ขอลายนี้ใช่ใช่
เขาอยากดูเขาอยากเข้ามาดู
อืมอ๋อมีเราจะ
ไม่ขอลายขอนอนลายนี้อะไรอย่างนี้
อ๋อคือเราจะให้ลูกค้าดูก่อนว่าอยากจะนอนลายแบบ
ถ้าห้องว่าง
ถ้าห้องว่าง
ใช่
ก็นะครับผมก็พี่เจผมขอเลือกนอนพักห้องนี้แล้ว
โอเคได้ค่ะ
ครับผม
กัน ฮะก็คือมีอะไรให้นะห้องนี้ก็จะมีเครื่องเล่น DVD ที่เป่า
มี
ค่ะ
ผมนี่อะไรนะฮะ
docking ค่ะ
อ๋อ docking อ๋อเป็นอย่างนี้เอง
อ๋อเดี๋ยวนี่อ๋อนี่ที่เอา iPhone วาง
แล้วก็จะมีขนม่มีเก้าอี้ให้นั่งเฮ้ยน่านอนอ่ะ
ใช
หนักอยู่อ่ะ
แล้วก็มินิบาร์ทานได้ทั้งหมดค่ะ
เฮ้ยอยู่ หาได้ทั้งหมดพี่เจนจะว่าอะไรฮะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเลือกนอนห้องนี้กัน2คนแต่ว่า
อืม ผมจอง
อยากจะไปขอเดินดูอีกสักห้อง2ห้อง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะได้ค่ะ
ได้ไหมฮะ ไปฮะ
นำเลยไหมฮะ
ฮะประตูห้องเช่ามีรองเท้า2คู่เคียงกัน
อืม
มาดูห้องนี้ไม่รู้ลายอะไรแต่เดี๋ยวนะส่องก่อน
รอลุ้นก่อน นี่ ปัญญาอ่อน เขาต้องมองออก พี่เจเขายิ้มไม่ไหนเห็นป่ะ
โอ้ย อุ้ย
จอง
ผมจองเลยผมจองตรงนี้เลยผมจองตรงนี้เลย
เฮ้ยผมจองด้วยผมจองตรงนี้ ผมด้วย
พี่เจนฮะ
ถามสิครับว่าทำไมจองตรงนี้ ดูกระเป๋าไม่ยังไง กับตัวตลก
ก็คือเป็นห้องครอบครัว Family ครอบครัวเลยใครที่มาอ๋อเฮ้ยแต่ห้องนี้จริงๆเราก็น่านอนนะ
Family ใช่ค่ะนอนได้สามท่านใช่
น่าสนใจเหมือนกัน
พี่เจนครับหลังห้องที่เราไปดูเมื่อกี้ที่เป็นรูปผู้หญิงเนี่ยที่คนเขา request มาแล้วว่าชอบมากและมีอีกห้องไหมฮะอย่างห้องนี้คนชอบไหมฮะ
คนนี้
นี่แหละ
เอางี้ดีกว่าพี่เจนปวดหัวกับผมสองคนมากแล้ว
ฮะ ฮะ
เดี๋ยวเราสองคนลงไปส่ง
ปวดตัวเองด้วย
งงเหมือนกัน
เดี๋ยวผมลงไปส่ง
อืม
เฮ้ยไม่ของเราหรือของเขาเราลงไปส่งเขา
ไม่เป็นไรตามสบายเลยค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ฮะ
เวก
ต้องไปส่ง
ต้องไปส่งพี่เจน
เพราะผมต้องลงไปเอากระเป๋าขึ้นมาไว้ด้วย
ฮะ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่เจนครับที่มาพักโรงแรมพวกผมไงพวกผมลงมาส่งแล้วก็ขอให้พี่เจนเดินทางโดยสวัสดิภาพ
ขอบคุณมากฮะ ครับผม เดินทางโดยสวัสดิภาพนะฮะ
โอกาสหน้าก็มาแวะกับ พวกเราได้ใหม่
เจอได้พักได้
ก็เจอได้พวกเรากันเองฮะโอ
รูปแบบเยอะแยะไปหมดนะฮะไอ้บ้าไม่ใช่นะฮะ
้ ย สภาพผู้เจ้าของโรงแรมทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ในโรงแรมของเขาเขาสัญญาแล้วว่าเขาให้เราพักฟรีเราต้อง
ไม่ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อเราก็ต้องนิดนึงก็คือลงมาส่ง
ใช่ลงมาส่ง
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะจัดการดูแลเอง
เราก็จะขึ้นไปพักผ่อนที่โรงแรมของเขาไม่ใช่ของเรา
คือ ถูกอ๋อ
โอเคนะโอเคนะ
แต่เราเข้าใจผิดมาตลอดเลย
จุด
โอ้ตายตายถ้างั้นก็ให้พี่เจนฮะบอกคนที่จะมาเที่ยวที่อุบลแล้วก็ใครจะมาพักโรงแรมเนี่ยให้บอกทางได้เลยฮะ
ฮะ ครับผม
ก็ถ้ามาถึงอุบลนะคะเข้ามาในเมืองก็ ถามทางก็ได้ค่ะมาซอยบ่อนไก่หรือว่าซอยสุขาอุปถัมภ์ซอย9
ซอย 9
หรือโทรถามก็ได้ค่ะ
เบอร์อะไรฮะบอกเลยฮะ
เบอร์ฮะ
045-285-400 ค่ะโทรถาม
5400
045285400
ใช่
ครับ
หาง่ายไม่ยากเพราะ
หาง่าย
ถ้าเกิดใครที่เข้ามาเนี่ยซอยเนี่ยจะมีเซเว่นอยู่หัวมุม
อืม
และเข้ามาประมาณน่าจะ50 เมตรได้ไหมครับ
ค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็จะอยู่ซ้ายมือจะเขียนว่าเป็น-ตา-ฮักไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เจนมากครับที่ให้ห้องพักดีๆและสวยๆอย่างนี้
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ครับให้นอน
ขอบคุณมาก
ครับ
ฟรีครับ
ค่ะที่เลือกมาพักกับพี่เจน
ขอบคุณมากครับ ครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับเราก็ได้ที่พักแล้ว
เรียบร้อยฮะ
แล้ววันนี้เราไปไหนมาบ้างครับพี่เต้
หูยตอนแรกฮะตั้งใจจะไปผาชนะใด
ฮะ <laughs> ได้ไปไหม
<laughs> ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป เขาไปกี่โมง
พระอาทิตย์เขาบอกไปตอนเช้า
แล้วนี่กี่โมง
<laughs> จะเย็นแล้ว
<laughs> เยี่ยมมากแล้วมีที่ไหนอีกครับ
แกรนด์แคนยอนเอ้ย 3,000 โบก
3,000 บอก
ที่เขาบอกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนของเมืองไทย
อ๋อที่บอกว่าน้ำท่วมแล้วเราจะไปเหรอ
น้ำท่วมไปไม่ได้
แล้วจะมาทำไม
ก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
แต่ที่ถูกใจผมที่สุดเลยนะฮะคือ
ฮะ
ร้านส้มตำน้ำโจก
ฮะเป็นไงอร่อยดิ
โอ้โหแซ่บฮะ ว่าเขาว่าเปิดมากี่ปีนะ
ก็ 30 ปีอ่ะ
คนเยอะไหม
โอ้เยอะเลย
โอ้เยอะเลย
แล้วช่วงเที่ยงไปนะเขาบอกว่าต่อคิวเลยอ่ะ
ต่อคิวเลย
นึกว่าธนาคารอ่ะมีบัตรคิวอ่ะ
จริงๆคือคนเยอะ
ไม่ธรรมดาจริงๆและวันนี้เราก็ได้ไปแกะสลักเทียน
ขนาด ใช่อันนี้คือแบบไคลแม็ก
ไคลแม็กแต่จริงๆเราก็มา ผิดเวลานิดนึง
ไม่นิดนึงทุกอย่างที่เรามาผิดหมด
ผิดหมดอย่างเทียนนี่คือเขาให้มาก่อนเข้าพรรษา
ใช่แล้ว
สัก 2-3 เดือน
เรามายังไง
มาหลังพรรษา
เยี่ยม
<laughs> แต่ก็ยังได้อยู่คือ
แต่ก็ยังได้ฝึกได้ทำ
ยังได้ฝึกเพราะเขาต้อนรับเสมอว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาติเด็กเล็กเด็กใหญ่เด็กโตผู้ใหญ่คนแก่ผู้ชราแล้วแต่เลย
ใช่ต่างด้าวต่างชาติอะไรก็ได้หมดนะ
<laughs> ก็มาเถอะพูดไทยไม่ค่อยชัดก็มาเถอะ
เออยังไงก็มาเถอะแล้วก็แต่ว่ามาครั้งนี้ก็ไม่ได้เสียเที่ยวครับถึงจะมาไม่ตรงกับฤดูกาลนะเหอะเพราะว่าเราก็ได้เห็นในเมืองอุบลอีกรูปแบบหนึ่ง
ฮะ ใช่ฮะ
แบบไม่ใช่ธรรมชาติแต่ครั้งหน้าเดี๋ยวไปธรรมชาติแล้วกัน
ไปธรรมชาติก็วันนี้เราก็ได้ไปดูเทียนได้แกะสลักเทียนได้เทียนกลับบ้านด้วยสิ่งที่เราแกะแล้วก็ไปร้าน
ดูเทียน ได้เทียนใช่ไปกับฝากคุณพ่อแม่
ส้มตำเกิดมาเปิดแล้ว30และที่นี่ที่สำคัญที่สุดท้ายเลย
โซตาน้ำจอก ที่นี่นี่ทีเด็ดเลยที่พักผ่อนของเรา
เป็นที่พักผ่อนฮะลงห้องขอบคุณมากเลยโรงแรมเป็นทางครับผมโอ้ทำให้เราได้นอน
เพนตาฮักครับผม
แบบว่าเหมือนอยู่บ้านอะอบอุ่นเลยอะ
มันอยู่เหมือนอยู่บ้านอยู่แล้วเพราะเขาบอกว่านอนฟรีไง นอนฟรีไง
เออเหลียวหลังทำไมวะ
ดูอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ต้องขอบคุณมากขอบคุณโรงแรมเป็น-ตา-ฮักมาก
ครับผม
นะครับผมแล้ววันนี้
เดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนกันดีกว่า
ใช่เวลาก็หมดแล้วด้วย
ใช่ฮะ
เจอกันใหม่ทุกวันพฤหัสเวลา 3 ทุ่มทาง Play Channel ครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี